สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หรือเรียกว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้ค่ะ อยู่บ้านโคกฟันโป่ง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ เนื้อที่ขนาด 41 ตารางวาค่ะ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ มีโฉนดให้พร้อมโอนด้วยนะคะ แปลงนี้ค่ะราคา 950,000 บาท เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ บ้าน 2 ชั้นนะคะ มีอายุหน่อยค่ะทุกท่าน เจ้าของเดิมนะคะย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะ จึงไม่มีผู้ดูแลบ้านนะคะ จึงส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการมองหาไว้อยู่อาศัยนะคะ ห่างจากถนนเส้นหน้าวัดบ้านโคกฟันโป่ง 100 เมตรค่ะ ตัวบ้านสภาพไม้ ไม่ผุ เป็นบางจุดนะคะ ก็คือจะมีผุบ้างนะคะ แต่ก็เรียกว่าไม่เยอะเท่าไหร่ทุกท่านก็จะมีบางจุดนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านไม้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่จะมีบ้างอะไรบ้าง 950,000 บาทตามสภาพนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลองเข้าไปชมกันได้ค่ะทุกท่าน อาจจะต้องรีโนเวทนิดก็ได้นะคะ ก็สามารถอยู่อาศัยกันได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแบบนี้ไม่มีกันบ่อยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับถนนเลี่ยงเมืองด้วยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนมริวันด้วยค่ะทำให้การเดินทางสะดวกสบายเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกับ JK โนได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ